วันที่ 6-8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 9.2 จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านกรวด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ดำเนินการอบรมฟื้นฟูวิชาการอาสาสมัครสาธารณสุข ด้านมาลาเรีย อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ โดยนำเสนอสถานการณ์โรคไข้มาลาเรีย ให้ความรู้เรื่องชีวนิสัยยุงพาหะนำโรค สาเหตุ อาการ การติดต่อ การรักษา การป้องกันควบคุมโรคไข้มาลาเรีย การมีส่วนร่วมในการป้องกันโรคไข้มาลาเรีย การค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกด้วยวิธีการเจาะโลหิต สาธิตวิธีการชุบมุ้ง สาธิตการพ่นสารเคมีฤทธิ์ตกค้าง และสาธิตวิธีการทำสไลด์ฟิล์มโลหิต พร้อมทั้งสนับสนุนสารเคมี อุปกรณ์ป้องกันตนเองจากโรคไข้มาลาเรีย ทั้งนี้ได้ดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 จังหวัดนครราชสีมา